มันน่าจะช้าในช่วงที่จังหวะยูเทิร์นนะครับตรงนั้นนะครับ เหมือนไปแล้วเหมือนรถห้อยลงนะครับเหมือนรถมันไปห้อยตรงนั้นนะครับจังหวะนั้น ต่อไปครับต่อไปครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับหมายเลข80ครับ ไม่ใช่ใครครับ เพิก lertwangpong ครับ เพิกวังพงครับกับกิจ มั่งคงชุติพงศ์ครับชุติพัฒน์ครับขอโทษทีครับกิจ มั่นคงชุติพัฒน์ครับโดยทีมเสือเพิกนั่นเองครับ ผู้ใหญ่เพิกใช่ไหมครับ ผู้ใหญ่เพิก มาดูครับ เดี๋ยวดูการกดครับนี่คือ co-driver ครับกิจ มั่นคงชุติพัฒน์ครับกับผู้ใหญ่เพิกครับผู้เป็นคนขับนั่นเองครับเสือเพิก เอาละมารอกันไปครับ SS ที่4 2รอบสนามครับ จะทำเวลาได้ดีไหมไปแล้วครับคุณผู้ชมครับไปแล้วก็มาดูเสือเพิกของเราครับ ดูครับดูครับผู้ใหญ่เพิกแหมสไลด์มาสวยทีเดียวครับลากกองตัดสับเกียร์มาเลยโอ้โหดู เติมไปดีครับดูครับเลี้ยว turn เข้าไปครับ เป็นไงฮะบรรยากาศยามเย็นตรงนี้ครับสวยทีเดียวดูฮะเห็นแล้วฮะแม้ขึ้นเนินปุ๊บลงเนินปั๊บนะครับแล้วก็ลงไปขึ้นมาเลี้ยวโค้ง turn กลับมาครับ เลี้ยวโค้ง turn กลับมาครับ ตรงนี้ครับจังหวะนี้วิ่งตรงมาครับชูดออกมาครับและจะยูเทิร์นกลับไปทางฝั่งขวาครับเห็นไหมฮะขึ้นเนินอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่ชมดูอยู่ทางบ้านก็คิดว่าเอ๊ะทำไมมันดูเรียบๆนะครับจริงๆไม่นะครับถ้าเราอยู่ใน cockpit ของนักแข่งครับ จะมีเนินสูงต่ำสลับกันไปครับคุณผู้ชมครับไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดหรอกครับไม่งั้นไม่เป็นเซียน10เซียนประจำบานได้นะฮะคุณต้องผ่านตรงนี้นะครับ เอาแล้วครับผู้ใหญ่เพิกทำได้ดีครับยูเทิร์นตรงนี้โอ้โหชิดในดีจริงๆครับเกาะเลี้ยวมาในเลยนี่ใช้ line แบบ racing line ของทางด้าน circuit เข้ามาใช้เลยนะครับ โอ้โห เขาเรียกว่า out in out กันเข้ามาเลยครับ อยู่มาตรงนี้ครับกลับเข้ามาเลี้ยวขวา turn ขวามาครับหมุนขวามาครับเอาแล้วครับ จังหวะนี้ครับชูดออกมาครับเดี๋ยวจะเข้าเลี้ยวขวาอีกครั้งเพื่อเข้าสู่ทางตรงครับ เอาละครับจะมาสู่ที่เส้น finish ครับ เอาจังหวะนี้ต้องเหยียบส่งแล้วครับพ่อเหยียบส่งแล้วครับผู้ใหญ่เพิ่มเหยียบส่งครับอย่าไปยอมครับเหยียบครับโชว์ครับโชว์ประสิทธิภาพเราดึงหมุนหมุนสไลด์สไลด์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้นไม้เอ้ยเอาไว้ก่อนพ่อโอ้โหจะเอาต้นไม้ไปไหนหรอโอ้โหเกือบไปแล้วคุณผู้ชมครับ ใจหายวาบเลยโอ้โห พ่อเพิกของผมครับเสือเพิกครับ มุมกล้องเมื่อกี้ก็เสียวเสียวครับกลัวโดนต้นไม้จริงๆครับ ยังไปได้ดีครับโอ้โหเวลาเร็วนะครับเนี่ย1 นาที 53เอาแล้วร้อนๆหนาวๆครับแต่จะมาขึ้นมาเป็นอันดับที่1ได้หรือไม่ต้องมาดูครับ ตอนนี้ผู้นำใน SS ที่4น่าจะเป็นของ ธีรสารครับกับ สุรชัดนั่นเองครับผู้ใหญ่เพิ่มครับตรงนี้เสียจังหวะครับในช่วงยูเทิร์นครับ ช่วงที่เข้ามาโค้งนี้อาจจะมีจังหวะที่ปล่อยคลัตช์และเกียร์มันไม่ประสานกันครับมาชนตรงนี้ครับมาครับยูเทิร์นกลับอีกครั้งหนึ่ง ดูครับว่าเอาอินเอาเป็นยังไงครับฮะบานออกเข้าชิดในโอ้โหเป็นไงฮะ racing line ชัดๆนะโอ้โห เป็นไงฮะเอาอินเอาครับจำไว้เลยนะฮะออกนอกเข้ากลางเข้าในครับแล้วก็บานออกไปใหม่ครับ เลี้ยวมาตรงนี้ขึ้นเนินนะครับตรงนี้ขึ้นเนินนะครับคุณผู้ชม มันมีเนินอยู่ตรงโค้งนะครับไม่ใช่ไปเลี้ยวโค้งธรรมดานะครับขึ้นเนินนะครับ เขาเรียกว่าเส้นทางที่จำลองแบบธรรมชาติที่ เราจะได้ใช้นะครับ ความสามารถทั้งนักแข่งกำลังเครื่องยนต์นะครับ co-driver นะครับรวมกันเป็นหนึ่งครับทุกอย่างต้องประสานงานเป็นหนึ่งครับมาดูครับเปิดประตูลงมาแล้วมาดูกิจครับกิจครับกิจต้องหยุดเวลากิจลงมาแล้วกิจวิ่งแล้วเสือเพิกกิจเสือเพิกกิจกดเวลาครับเวลาอยู่ที่ 31150ครับ 3.11.50 ครับ เกือบดีเกือบดีครับ จังหวะนี้ เกือบทำได้ดีเลยทีเดียวครับนี่ครับ co-driver ครับกิจมั่นคงชุติพัฒน์ครับจากทีมเสือเพิกครับ ผมไปถามว่าเวลานั่งเป็น co ทำอะไรบ้างนะทุกคนบอกว่าเบาเบา จะมีหน้าที่บอก เบาเบา